สวัสดีครับผมนาย Phacharakron SIRIWAN หกหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สองสี่ห้าสองที่หนึ่งสามนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการบ้านวิชา Mechanical Vibration นะครับผมเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
ครับวันนี้เราก็มาทำ กับข้อ สี่จุดหนึ่งหก นะครับผม ซึ่ง สี่จุดหก เนี่ยเขาบอกว่า ระบบมวลสปริงมีฐานยึดเคลื่อนที่โดยมีความเร่งของฐานเนี่ยดังรูปข้อ สี่จุดหนึ่งหก นะครับผม แล้วก็จงหาผลตอบสนอง สัมพันธ์ของ Z ในสภาวะคงตัวโดยใช้ปริพันธ์สัมพัทธการนะครับผม ก็อันนี้ก็คือรูปของ สี่จุดหนึ่งหก นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะครับผม อ่ะทีนี้เราก็ได้รูปนี้แล้วใช่ไหมครับผม เราก็ไป หาผลตอบสนองสัมพันธ์ของ Z เลยนะครับผม ซึ่งสัมพันธ์ของ Z เนี่ย คือ สูตรนี้นะครับผม Z จึงจะเป็น แซด พี นะครับผม เท่ากับลบ m นะ ส่วนถึง t แล้วก็ y ตัวนี้นะครับผม r แล้วก็ t ลบ แล้วก็ d ด้วยตัวนี้นะครับผม แล้วก็เราก็ไป ทำเงื่อนไขนะครับผม ใช้เงื่อนไขที่ ศูนย์ t แล้วก็ถึง t หนึ่ง ก่อน นะครับผม t ก็จะไม่ว่างเกินนี้นะครับผม ในเงื่อนไขแรกก็จะเป็น z เท่ากับ แซด พี เท่ากับ m integrate ศูนย์ถึง t ก็เป็น a ศูนย์ sin นะครับผม u n t ลบด้วย แล้วก็ส่วนด้วย m w n นะครับผม d ด้วย นี่ นะครับ แล้วก็ integrate เลยนะครับผม เราก็จะได้ ออกมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับยางลบ โอ้ชิตยางลบ จะเป็นก็ integrate ไปนะครับผมเป็น a ศูนย์ส่วนด้วยโอเมก้า กำลังสอง นะครับผม cos โอเมก้า n แล้ว t ลบด้วยในเงื่อนไขของ t ถึงศูนย์นะครับผม อ่ะมันก็จะได้เป็น เท่ากับ ลบ a ศูนย์นะครับส่วนด้วย สอง หนึ่งลบด้วย cos omega n t นะครับผม แล้วก็จัดแจงรูปให้เอาติดลบออกนะครับผมติดลบเข้าไปข้างในก็เป็น ส่วนด้วย n นะครับผม กำลังสอง cos wn t ลบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ tz นะครับผมในเงื่อนไขแรก นะฮะ ในเงื่อนไข นะครับผมต่อไปก็ในเงื่อนไขที่ t นะครับเวลาเนี่ยมากกว่า มากกว่า t หนึ่งนะครับผม ที่เราหาในเงื่อนไขฝั่งนี้นะครับผม z ฝั่งนี้ คือ t ระหว่างนี้นะครับผมต่อไปก็เราก็ไปหา t ระหว่างนี้นะครับผม ก็จะให้ t มากกว่าเท่ากับ t หนึ่งนะครับผม จะเป็น z เท่ากับ zp ลบ m นะครับ ศูนย์ t หนึ่ง นะครับผม ก็เป็น a ศูนย์ sin โอเมก้า n นะครับ t ลบ ส่วนด้วย mwn นะครับ d s มันก็เท่ากับนะครับ a ศูนย์ ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสอง cos นะครับ wn i t t ลบด้วย t หนึ่งถึงศูนย์นะครับผม เราก็จะได้ เท่ากับนะครับ ลบ a ศูนย์ส่วนด้วย w n กำลังสอง เป็น cos wn t ลบ t หนึ่ง ลบ ลบกับอีก cos นะครับ wn t นะครับผม เดี๋ยวจะสมการเอาย้ายลบไปข้างในนะครับผมก็จะได้ ศูนย์เท่ากับ สอง cos wn นะครับ t ลบด้วย cos wn t ลบ t หนึ่งนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็ได้สมการ ความสัมพันธ์ของเซตนะครับผม ในการใช้วิธีหา และสมการคงตัวโดยใช้ปฏิพันธ์สัมวัฒนาการแล้วนะครับผม ก็ ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม